วันนี้อาจารย์อยากจะแนะนำเทพีแห่งโชคลาภและรางวัลใหญ่นะคะ นั่นก็คือหินชื่อว่ายูนาไคต์ค่ะ คนส่วนใหญ่จะรู้จักกันอยู่แล้วว่ายูนาไคต์เนี่ยเสริมโชคลาภฟลุกๆนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนจะเรียกกันว่าหินถูกหวยนั่นเองค่ะนะคะยูนาไคต์จริงๆแล้วมีคุณสมบัติในการเสริมโชคลาภนะคะนำพาสิ่งดีๆนำพาโชคลาภมาให้กับเรา ไม่เพียงแต่ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ที่จะถูกเท่านั้นค่ะคำว่าโชคลาภฟลุกๆแปลว่าโชคลาภที่มาจากทุกๆด้านเลย สิ่งที่เราไม่คาดฝันนั่นเองนะคะ จะทำให้มีเข้ามาถึงตัวเรา ใครที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยมีโชคมีลาภเลย ไม่เคยมีดวงดีๆกับใครเขาเลยนะคะ จะได้อะไรก็ยากตลอดเวลาเลยเนี่ยนะคะ สวมใส่ติดตัวและอธิษฐานค่ะ ต้องสัมผัสเขาด้วยนะคะ และอธิษฐานรับรองว่าหินจะช่วยดึงดูดสิ่งดีๆ มาให้กับเราได้นะคะ ทุกอย่างเป็นโชคลาภหมดเลยค่ะนะคะ แต่เหนืออื่นใดถ้าคุณชอบในเรื่องของการซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อยากเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภค่ะ หินยูนาไคต์นี่แหละค่ะนำพาโชคลาภมาให้นะคะ เขาเลยเรียกกันว่าเทพีแห่งโชคลาภและรางวัลใหญ่ค่ะ อยู่ที่คุณแล้วนะคะว่าคุณอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือเปล่า ลองสวมใส่ติดตัวเอาไว้ค่ะ แล้วคุณจะรู้ถึงพลังมหัศจรรย์ของยูนาไคต์นั่นเอง